มันมีหลายส่วนที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากทำก็คือว่าหนึ่งแม่เราเพิ่งเสีย สองก็คือว่าจริงๆแล้วงานชุดนี้มันเกิดขึ้นจากการที่มันย้อนไปไกลอะนะแต่มันเกิดขึ้นจากการที่หลังจากพ่อเสียแล้วมันเริ่มมีคำถามเยอะกับชีวิตกับสิ่งที่เรามองเห็นกับความเข้าใจในโลกของการมองศิลปะรวมทั้งโลกการใช้ชีวิตแล้วก็มาประจวบเหมาะกับว่าพอแม่เสียมัน ก็สะเทือนใจหลังจากนั้นก็เลยรู้สึกว่าไอ้การทำงานกับสิ่งมีชีวิตอื่นหลังจากที่พ่อเสียเนี่ย มันสอนอะไรเราแต่ขณะเดียวกันเนี่ยอยู่ดีมันเกิดขึ้นได้ยังไงเราจะบอกว่าตอนนั้นโมเมนต์นั้นเริ่มจากว่าเราตั้งคำถามกับชีวิตคืออะไรใช่ไหมแล้วไปสวนสัตว์แล้วก็ได้ยินเสียงนก แต่คำว่าอยู่ดีๆเกิดขึ้นได้ไงว่า ให้มันลึกลงไปอีกว่าทำไมเราถึงเลือกทำงานกับสิ่งมีชีวิตอื่น ก็เลยกลับไปตั้งคำถามว่าอ๋อ จริงๆแล้วว่าเราเกิดจาก background ที่บ้านสนับสนุนหรือว่าเรียกว่าแทบจะ เป็นครอบครัวที่ รักการมี สิ่งมีชีวิตอื่นรอบกายทั้งแม่ ทั้งพ่อทั้งยายทั้ง พี่ทั้งน้องคือทุกคนแบบ อยู่กับ สิงสาราสัตว์ต้องใช้คำนี้ แม่เนี่ยชอบเลี้ยงนกมาก เลี้ยงนกหงส์หยกเลี้ยงนกแก้ว แล้วก็เคยอยากจะเลี้ยงนก จำชื่อไม่ได้ละ ซึ่งมันเป็นสัตว์สงวนแล้วพ่อห้ามไว้ทัน พ่อเนี่ย ชอบเลี้ยงหมาย่าเนี่ยชอบเลี้ยงแมว คือที่บ้านเนี่ยมีแมวอยู่หลายตัวมาก พี่ชายเลี้ยงกระรอก พี่สาวเลี้ยงกระแต แล้วก็มีเลี้ยงปลา ปลาทองปลาเทวดาสารพัดปลาก็เลี้ยงมาก็เลยคือตอนเด็กๆมันก็เลยวุ่นวายอยู่นี้แล้วก็ ทำให้นึกถึงงานชิ้นสองชิ้นที่แม่ภูมิใจมาก ก็เป็นงานปักของเขาซึ่งไองานปักชุดเนี้ย มันเริ่มตั้งแต่ก่อนที่เราจะเกิดอีกหมายความว่าเราเกิดมาเราก็เห็นแล้วไงมันก็เลยคุ้นชินกับสิ่งนี้จนกระทั่งวันที่แม่เสียไปก็เริ่มรู้สึกว่า จริงๆแล้วมันไม่ได้เกิดจาก อะไรก็ได้แต่มันเกิดจากรากที่เรามีอยู่มาตั้งนานเพียงแต่ว่ามันอาจจะมีช่วงพอสที่เรายังเด็กแล้วก็ไม่เข้าใจ จนกระทั่งมาถึงจุดที่เวลามันพร้อมเวลาที่มันใช่จุดที่มันใช่ทั้งหมดแล้วข้างในมันตื่นตัวเราไม่กล้าใช้คำว่าตื่นรู้แต่คิดว่า มันทำให้รู้สึกถึงอะไรบางอย่างเราก็เลยเริ่ม แล้วก็งานชิ้นนี้ก็มาจากตรงนั้นแล้วก็คือการทบทวนที่กลับไปเขาเรียกว่า ย้อนกลับไปไกลกว่าจุดเริ่มต้นของการทำงานกับนกแก้วหรือว่าบอยส์ก็พอหลังจากนั้นมันก็ประจวบเหมาะหลายอย่างเพราะปีนี้จะเป็นปีที่ครบรอบ 12 ขวบบอยจริงๆแล้วเนี่ยกะว่าจะทำตั้งแต่ตอนบอยครบ 10 ขวบ แต่ก็มันเวลามันไม่ได้เหมาะตอนนั้นคิดว่าจะทำแค่หนังสือคือจุดเริ่มต้นเนี่ยมันทำจากบอยส์จากพ่อมาบอยส์แล้วก็มาแม่เนี่ยทำให้เรากลับมาทบทวนความสัมพันธ์หลายๆอย่าง กลับไปทบทวนความสัมพันธ์ระหว่างเรากับครอบครัว แล้วก็จากครอบครัวแล้วก็มาสู่ความสัมพันธ์เรากับบอยส์จนกระทั่งบอยส์เนี่ยพาเราไปสู่ความสนใจในการที่จะศึกษาหรือว่าเข้าใจหรือพยายามจะมองสิ่งมีชีวิตที่ไกลตัวออกจากบอยออกไปอีก ฉะนั้นงานนี้มันก็จะเป็นลักษณะที่จะพูดถึง3ช่วงใหญ่ๆนะคะ มันไม่ได้จัดเรียงเป็นเส้นตรงแต่ว่ามันจะย้อนไปย้อนมาซึ่งเราคิดว่า งานเรามักจะเป็นอย่างนั้นคือมันไม่ได้เป็นการเล่าแบบเส้นตรง